นี่ไง ฉันชอบความชิลของฉลามจัสมากเลยในเคสนี้ แต่ย้ำตรงนี้ก่อนนะว่า ในข่าวเนี้ยเขาเป็นเหยื่อนะ เขาคือคนที่ถูกปล่อยคลิป โดยที่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่ปล่อยคลิปอะเป็นใครนะครับ หลังจากที่มีคลิปตำแจ่วนะครับผมออกมาว่อนเลย คนก็ลือกันไป คนบางคนบอกว่า AI หรือเปล่าไม่ใช่ตัวจริง แต่วันนี้ฉลามจัสนะครับผมเจอนักข่าวให้สัมภาษณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยอมรับว่าคลิปที่หลุดเนี่ยตำแจ่วเนี่ยเป็นของจริง แต่เหตุการณ์น่ะเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วแล้ว สมัยที่เข้ามากรุงเทพใหม่ ๆ ส่วนถ้าถามว่าใครเป็นคนปล่อย เขาก็บอกตรงๆเลยว่าก็ไม่รู้ว่าใครปล่อย เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยก็คุยกับหลายคน <laughs> แต่ก็ไม่ได้ทำแบบนี้กับทุกคนนะ ในการแบบเปิดวิดีโอคอลแบบทำอะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่เคมีมากกว่า ถ้าเคมีตรงกันอ่ะก็นิดหนึ่งก็นิดหนึ่ง สิ่งที่พีควันนี้คือนักข่าวถามเรื่องขนาดนะครับ มีคนบอกว่าชาวเน็ตวิเคราะห์เรื่องขนาด ฉลามจัสบอกว่าไม่กังวลเลย ปล่อยชิวๆแล้วครั้งแรกที่ได้เห็นข่าวนี้ ฉลามจัสบอกว่าเออก็เห็นเองเลยครับ ขึ้นฟีดเลยครับ เปิด TikTok มาเจอเลยครับ ข่าวตัวเองคลิปตัวเอง นักข่าวถามว่าจะมีคลิปแบบนี้ออกมาอีกหรือเปล่า ฉลามจัสบอกว่าไม่รู้ <laughs> เพราะว่าเออจำไม่ได้แล้วมัน 3-4 ปีแล้ว ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่า แต่ถ้ามาอีกก็มาเลย ยินดีรับจบ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาทักดีอง DM อยากเจอตัวจริง เจอได้ที่ Rush Hour ได้เลย <laughs> ฉันชอบตรงนี้ อ่ะ ส่วนใครที่ไม่รู้ว่า Rush Hour คืออะไร Rush Hour ก็คือผับเนาะที่แบบกำลังฮิตเลย ในหมู่ Gen Z Gen Y ก็ไปนะจะเห็นเพื่อนฉันก็ไปอยู่นะ <laughs> ส่วน plan ในการเป็นนักกีฬานะครับ ฉลามจัสบอกว่าเดี๋ยวช่วงเดือนมกราคมเนี้ย จะเริ่มลงสระและฝึกซ้อมฟิตร่างกายตัวเอง เพราะว่าในปีหน้าครับผมประมาณช่วงเดือนกันยาตุลาปี 2569 จะมีการแข่งขันเอเชียนเกมนะครับผมก็อยากจะแข่งขันในรายการนั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาใจช่วยฉลามจัสกันด้วยนะครับ